หลังจากทิศทางรถยนต์ในประเทศไทย เริ่มก้าวสู่ยุครถพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีบทบาทอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์นั่งหรือ crossover เอส ยู วี ที่มีตัวเลือกค่อนข้างหลากหลายในเมืองไทย ทางด้านผู้ใช้ที่สนใจโมเดลรถปิกอัพ ถามถึงว่าจะมีพลังงานไฟฟ้ารวมถึง Hybrid ออกมาเมื่อใด และคุณอยากเห็นอะไรในกระบะเหล่านี้ แน่นอนว่าจุดเด่นของรถไฟฟ้าหรือ Hybrid คือเน้นไปที่ความประหยัด ลดการปล่อยมลพิษ โดยเฉพาะค่ายรถจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าที่มีแผนใส่ระบบ Hybrid ทั้งในกระบะไฮลักซ์รวมถึงโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ ทางด้านมิตซูบิชิมีจุดเด่นและความถนัดขุมพลัง Plug-in Hybrid อย่างที่มีการแนะนำให้ชาวไทยได้สัมผัสกับโมเดล Outlander โดยมิตซูบิชิจะมีการเปิดตัว Plug-in Hybrid ในกระบะ All New Triton ที่จะมีการเผยโฉมครั้งแรกในช่วงต้นปีหน้าครับ และล่าสุดกับค่ายรถ Isuzu ประกาศแผนพัฒนารถปิกอัพทั้งเวอร์ชัน Hybrid และพลังงานไฟฟ้า EV ล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะมีการแนะนำในเจเนอเรชันถัดไปของ All New D-Max หรืออีกประมาณ ห้า ปีต่อจากนี้ ซึ่งไทยถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของ Isuzu D-Max อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังน่าติดตามว่ารถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันอย่าง Mazda บี ที ห้าสิบ จะได้ใช้ขุมพลังนี้ด้วยหรือไม่ รวมถึงการตกทอดเทคโนโลยีนี้ไปยัง Isuzu Mu X ที่ต้องออกมาต่อกรกับ Toyota Fortuner อย่างแน่นอน สำหรับปิกอัพจากฝั่งอเมริกาอย่าง Ford ที่มีการพัฒนา Next Gen Ranger ถูกออกแบบเพื่อรองรับขุมพลัง Plug-in Hybrid เช่นกันนะครับ จากความเคลื่อนไหวพบว่าจับคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด สองจุดสาม ลิตร หากดูตระกูลปิกอัพ Ford ในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็น Ford Maverick ก็มีรุ่นที่ใช้ขุมพลัง Hybrid เช่นกัน โดยจับคู่กับเบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร ทางด้าน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Full Hybrid จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร รวมถึงเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ตอนนี้มียอดสั่งซื้อในอเมริกาถล่มทลายนะครับ จนปิดการรับคำสั่งซื้อหลายรอบ ดังนั้นจากความสามารถที่ถูกพิสูจน์มาแล้วในต่างแดน น่าจะส่งผลต่อสมรรถนะของโมเดล Ranger ในอนาคต ทางด้านค่ายรถจากแดนมังกร ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ ไอ ซี และ Great Wall Motor ตอนนี้มุ่งเน้นไปที่กระบะไฟฟ้าเลยนะครับ ทางด้านกระบะ เอ็ม จี หรือ Maxus ที่อยู่ในการดูแลของ เอส เอ ไอ ซี แนะนำเวอร์ชัน EV ในโมเดล ที เก้าสิบ ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร การชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ชาร์จด่วนจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ตอนนี้มีแผนเข้าไปทำตลาดในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แล้วนะครับ ส่วน Great Wall Power อี วี มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร การชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ทั้งหมดจึงเป็นสัญญาณที่ชี้ชัดได้ว่า รถปิกอัพ Hybrid หรือไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวไทยได้สัมผัสแน่นอนนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะ แต่ด้วยความที่เป็นกระบะเน้นความอเนกประสงค์ ต้องมีความทนทานในการใช้งานที่หลากหลาย รองรับการวิ่งในระยะทางไกล รวมถึงพละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งาน ที่สำคัญคือความเสถียรของระบบที่จำเป็นต้องมีในกระบะเวอร์ชันดังกล่าว และทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร หรืออยากเห็นอะไรในกระบะ Hybrid กระบะไฟฟ้า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ